สิบ สุดยอดเครื่องบินขับไล่ไอพ่นในโลก เครื่องบินรบมีหลากหลายยี่ห้อและหลากหลายสัญชาติ แต่ที่เราเห็นซะส่วนใหญ่จะมีของสหรัฐอเมริกา ตะวันตก จีน และรัสเซีย เรามาดูกันว่า สิบ อันดับเหล่านั้นจะมีอะไรบ้าง อันดับ สิบ ซับยาร์ด สามสิบเก้า กริพเพน เครื่องบินขับไล่ลำนี้เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์แบบเครื่องยนต์เดียว น้ำหนักเบาที่ผลิตโดยบริษัทซับยาร์ด บริษัทการบินและอวกาศและการป้องกันประเทศของสวีเดน แม้ว่า Jas สามสิบเก้า จะขาดการย้อนกลับของแรงกลับ แต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษคือความสามารถระยะสั้นที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้กริพเพนยังมีการออกแบบที่โฉบเฉี่ยว ปีกสามเหลี่ยมขนาดใหญ่และขนาด ในแง่ของประสิทธิภาพ เครื่องบินลำนี้มีความเร็วสูงสุด สองจุดสามหนึ่งศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัคสองอัพนั่นเอง อันดับ เก้า มิโกยัน มิก สามสิบห้า มิก สามสิบห้า เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทของรัสเซียที่ออกแบบโดยบริษัท United Aircraft Corporation มิโกยัน เครื่องบินรบรุ่นนี้ที่มาพร้อมกับ คีมอฟ อาร์ ดี สามสิบสาม ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบแฟน เครื่องยนต์ที่มีความสามารถเสถียรในการไหลของก๊าซที่ดีเยี่ยมจากสิ่งที่รบกวนรอบข้าง ตามข้อมูลของคีมอฟในแง่ของประสิทธิภาพของมิก สามสิบห้า มีความเร็วสูงสุดถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ แปด Sukhoi สามสิบห้า แฟงเกอร์ เครื่องบินขับไล่ Sukhoi สามสิบห้า แฟงเกอร์ อี ที่ตำแหน่งอันดับ แปด ในรายการ เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาท มีต้นกำเนิดจากสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียนั่นเอง เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซู สามสิบห้า แฟงเกอร์ อี มีความเร็วสูงสุดถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ เจ็ด Eurofughter ไต้ฝุ่น เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินขับไล่เครื่องยนต์คู่และหลายบทบาทจากนานาชาติปัจจุบัน ผู้ใช้หลักของเครื่องบินนี้ได้แก่กองทัพอังกฤษหรือสหราชอาณาจักร กองทัพอากาศเยอรมัน กองทัพอิตาลี และกองทัพอากาศสเปน อันดับ หก ดาโซ ราฟาล เครื่องบินรบขับไล่หลายบทบาท ซึ่งเปิดตัวในปี สองพันเอ็ด มีต้นกำเนิดจากประเทศฝรั่งเศส ผู้ใช้หลักได้แก่ กองทัพอากาศและอวกาศของฝรั่งเศส กองทัพเรือฝรั่งเศส กองทัพอากาศอินเดีย และกองทัพอากาศกาตาร์เอมิรี ความเร็วของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระดับความสูงระยะในการทำภารกิจเจาะเกราะคือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อันดับ ห้า Boeing F สิบห้า Fighting Eagle หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เครื่องบินขับไล่เหนืออากาศซึ่งออกแบบโดย แมคโดนัลล์ ดักลาส เป็นเครื่องบินเจ็ตทางยุทธวิธีแบบสองเครื่องยนต์ของอเมริกา นอกเหนือจากกองทัพสหรัฐอเมริกาแล้ว ผู้ใช้หลักรายอื่นๆของ Boeing F สิบห้า ได้แก่ กองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่น กองทัพอากาศซาอุดิอาระเบีย และกองทัพอากาศอิสราเอล Boeing F สิบห้า Fighting Eagle มีความเร็วสูงสุดถึง สองจุดห้า มาค หรือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะการรบสำหรับภารกิจสกัดกั้น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร และระยะปฏิบัติการ ห้าพันหกร้อย กิโลเมตร อันดับ สี่ เฉิงตู J-20 หรือรู้จักกันในชื่อ Mighty Dragon เป็นเครื่องบินสองเครื่องยนต์สำหรับทุกสภาพอากาศที่พัฒนาโดยบริษัทเฉิงตู แอโรสเปซ คอร์ปอเรชั่น ของจีน ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับกองทัพอากาศกองทัพปลดแอกประชาชน มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สอง มาค ระยะพิสัย ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตร อันดับ สาม Sukhoi ซู ห้าสิบเจ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทแบบที่นั่งเดียว ที่ผลิตขึ้นที่โรงงานเครื่องบินคอมโซโมลส์ออนอามู เครื่องบินเจ็ตนี้รวมเอาความสามารถในการพรางตัวซูเปอร์ครูซและความสามารถในการบรรทุกภายในจำนวนมาก เครื่องบินนี้มีความเร็วสูงสุด สอง มาค หรือ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะพิสัยของมันคือ สามพันห้าร้อย กิโลเมตร และ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร อันดับ สอง Lockheed Martin F สามสิบห้า Lightning ทู เป็นเครื่องบินรบหลายบทบาทที่ล่องหนทุกสภาพอากาศ โดย F สามสิบห้า มีต้นกำเนิดจากประเทศสหรัฐอเมริกา Lockheed Martin F สามสิบห้า ที่มาพร้อมกับปืนโรตารี่ สี่ กระบอก ขนาด หนึ่งคูณยี่สิบห้า มิลลิเมตร จี เอ ยู ยี่สิบสอง เอ ที่สามารถส่งกระสุนได้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นัด ที่ระดับความสูงที่สูงที่สุด มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดหก มาค ระยะปกติของมันคือ สองพันแปดร้อย กิโลเมตร อันดับ หนึ่ง Lockheed Martin F ยี่สิบสอง Raptor เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนแบบที่นั่งเดียว เครื่องยนต์คู่ สามารถลุยได้ทุกสภาพอากาศ ผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin Aeronautics และ Boeing Defense Space and Security เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับกองทัพสหรัฐเท่านั้น จุดเด่นอย่างหนึ่งของเครื่องบินขับไล่นี้ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสองห้า มาค หรือ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง